สวัสดีนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่าฮะก็เป็นหัวข้อที่คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะสนใจนะก็คือเล่นลอตเตอรี่ยังไงนะให้ได้กำไรนะเพราะว่าเข้าใจนะว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นนะก็อาจจะไม่ได้มี Net Profit ที่เป็นกำไรนะวันนี้ผมจะลองเอา วิธีการจัดการความเสี่ยงในโลกการลงทุนนะมาประยุกต์ใช้กับการเล่นลอตเตอรี่ของไทยนะโดยก่อนที่เราจะเริ่มมาลองดูนะก็อย่างแรกนะผมลอง ดึงข้อมูลของผลหวยในอดีตนะฮะมาทำการคำนวณต่อนะเพื่อให้เรารู้นะว่าความน่าจะเป็นนะฮะมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะในของแต่ละตัวเลขนะแล้วก็เราจะมีการผสมเรื่องของ การใช้ Money Management นะในการที่เราเนี่ยไม่ได้ใส่เงินเข้าไปเยอะนะในแต่ละไม้หรือว่าแต่ละเลขที่เราซื้อนะเราจะกระจายนะเพราะว่า Risk Reward ของตัวเอ่อลอตเตอรี่เองเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างสูงนะซึ่ง อันนี้ก็เป็น rate ที่เป็นของเว็บใต้ดินแล้วนะผมถือว่าเป็น เคสในการศึกษานะก็ไม่ได้มีการอยากจะสนับสนุนนะเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่ซื้อนะแต่ว่ารู้นะว่า topic เนี่ยก็น่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของตัวระบบ เอ่อการทำนายเอ่อลอตเตอรี่ของเรานะก็ อย่างแรกนะคือมันก็จะ มีเรื่องของการทำนายผลได้นะแล้วก็จะมีเรื่องของการ back test นะก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้โมเดลเนี่ยในอดีตเนี่ยเออผลตอบแทนเป็นยังไงนะแล้วก็เรามาดูกันเป็นเหมือนเป็น heat map นะดูกระจายพร้อมๆกันนะดูว่า มีเลขไหนเนี่ยที่มัน ออกเป็นพิเศษหรือเปล่านะออกบ่อยเป็นพิเศษนะ ก็จะดูได้นะว่าอย่างเงี้ยเลขท้ายสองตัวนะฮะเคยออกเลขไหนบ่อยนะเจ็ดเก้านี่ออกบ่อยนะ สิบเอ็ดครั้งนะจากทั้งหมดสี่ร้อยครั้งอ่า แล้วก็แต่จะเห็นนะข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้อัปเดตเรียลไทม์นะเพราะว่าปัจจุบันที่ผมอัดนะก็จะคือจะเป็นวันที่ วันเสาร์ที่สิบ มกรานะซึ่งผลมันก็ยังไม่อัปเดตเนาะก็อันนี้ก็จะอยู่ที่เอ่อปีหกเจ็ดนะ อืม โอเคฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของที่เป็น ข้อมูลนะว่าเลขตัวไหนเคยออกมาแล้วบ้างนะแล้วก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น วิเคราะห์งวดถัดไปนะว่ามีเลขไหนที่จะออกบ้างนะก็อันนี้ top ความน่าจะเป็นนะของ top ยี่สิบนะ เลขหกตัวนะจะเป็นเลขอะไรนะแล้วก็ ของเลขสองตัวนะหรือว่าเลขสามตัวนะถ้าเกิดเราปรับตรงนี้นะจากยี่สิบเปลี่ยนเป็นห้าสิบนะตัวเลขมันก็จะเยอะขึ้นตามนะครับ เผื่อใครสนใจไปเล่นนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ backtest นะ อันนี้ เออถ้าเกิดใครอยากรู้สูตรคำนวณนะก็จริงๆในหน้าสุดท้ายก็จะมีบอกนะแต่ผมอาจจะขอข้ามไปนะเรามาดูในส่วนของ backtest นะก็ ผมตีต่างนะว่าผมเนี่ยมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอัตราการต่อรองนะเช่นเอ่อสมมุติถ้าผมถูก เลขท้าย สอง ตัวเนี่ยผมจะได้ เก้าสิบ บาท แต่ถ้าผมเสียผมเสียแค่หนึ่ง อ่าอันนี้ก็ถือจะเป็น อาร์ อาร์ นะถ้ามองในเรื่องของลงทุน หรือว่าถ้าเป็นของตัว สาม ตัวเนี่ยสมมุติถ้าเราถ้าเราถูก สาม ตัวเนี่ยเราได้ เก้าร้อยอันนี้ผมตีต่างนะแล้วก็ในส่วนของรางวัลที่ หนึ่ง เองเนี่ยถ้าเราถูก หก ตัวเนี่ยแต่ว่าโมเดลผมอะยังไม่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง นะก็จริงๆข้ามไว้ก็ได้ไม่เป็นไร ส่วนที่สำคัญนะก็คือว่าแล้วเราจะซื้อ top ของเลขที่มีความน่าจะเป็นนะฮะ เนี่ยไอเนี่ยไอไอเลขที่มีความน่าจะเป็นทั้งหมด top ของมันเนี่ยกี่ลำดับนะฮะซึ่งอันนี้ผมให้ default อยู่ที่ ยี่สิบ ลำดับนะก็คือผมจะซื้อเหมาเลยเลขท้าย สอง ตัวผมซื้อเหมา ยี่สิบ ยี่สิบ เลข แล้วก็ สาม ตัว ยี่สิบ เลขนะหนึ่งตัวเอ้ยรางวัลที่ หนึ่ง ยี่สิบ เลข โดย bet ครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะอันนี้เคย test มาสักพักนะแล้วผมคิดว่าอันนี้เป็นขั้นต่ำนะถ้าเกิดใครอยากลอง ไปปรับเพิ่มเนี่ยก็ลองดูได้นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย net profit เราจะเป็นกำไรหรือว่าขาดทุนนะ สมมุติว่าผมมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเนี่ยแต่ละเลขเนี่ยที่ผมจะ bet กับมันเนี่ยหรือว่าลงทุนก็ตามเนี่ยคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท อ่าแสดงว่าจริงๆอะผมอาจจะไม่ได้ลงเยอะเลยในการซื้อแต่ละใบเพื่อให้ผมเนี่ยมีโอกาสที่จะพลาดได้บ่อย เราลองมากด โมเดลมันจะเป็นการ เอ่อใช้ข้อมูลณปัจจุบันนะสมมติถ้ามันเคย ถ้ามีข้อมูลอัปเดตมาใหม่มันถึงเอาข้อมูลมา train เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลณปัจจุบันนะอาจจะเห็นนะว่าดอดาวที่มันเคยขาดทุนลงไปสูงสุด เอออันนี้ผมขอพูดในความเสี่ยงก่อนแล้วกันนะคือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หมายความว่าสมมติถ้าเกิดเงินต้นเราหนึ่งร้อยเนี่ยมันเคย ขาดทุนกลับไปเนี่ย เหลือเงินต้นแค่สี่สิบ โอกาสที่จะถูกติดต่อกันเนี่ยเราเคยถูกติดต่อกันทั้งหมดสี่งวดนะแล้วก็เคยแพ้ติดต่อกันทั้งหมดสิบหกงวดเลย จะเห็นว่าในส่วนของเลขท้ายสองตัวเนี่ยซื้อ top ยี่สิบเนี่ย bet ไปทั้งหมดสามร้อยครั้งเนี่ย win มาแค่หกสิบหกครั้งนะคือหมายถึงว่าถูกเนาะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทายโมเดลไม่ได้ทายแม่นขนาดนั้นนะก็คือแบบทาย เนี่ย ซื้อร้อยร้อยตัวถูกสิบแปดตัว total cost ที่ซื้อไปนะหรือว่า new จริงๆนะแต่ว่า net profit เป็นติดลบนะก็คือซื้อเลขท้ายสองตัวเราขาดทุน แต่ว่าพอเป็นเลขท้ายสามตัวนะอันนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้ว ซื้อไปทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแปด เราถูกทั้งหมดสี่สิบครั้งเนาะ win rate จริงๆหรือว่าโอกาสในการ ถูกของเราเนี่ยซื้อร้อยครั้ง เราถูกไปสิบเอ็ดครั้ง total cost ไปเท่านี้นะ net profit เป็นหกล้านนะโอ้ถือว่า ก็น่าสนใจนะอันนี้คือเงินทุนหนึ่งล้านบาทเนาะแล้วก็บวกอีกหกล้านนะแสดงว่าก็อะ มีเป็น เอ่อ กำไรขึ้นมารวมก็กลายเป็น เจ็ด ล้านกว่าๆก็เป็นโมเดลที่ไม่ได้ถูกบ่อยนะแต่ว่าจริงๆ ถ้าเราสามารถ Money Management ได้นะ จริงๆ ถ้าในส่วนของฝั่งลงทุนเองเราก็เอามาประยุกต์ใช้ได้นะก็คือเวลาเราเสียเนี่ยเราจะเสียให้น้อยเนี่ยจะเห็นนะว่าไอ้ตัวเลข สาม ตัวเนี่ยเวลาผมเสียผมจะเสียทีละหนึ่งแต่ถ้าผมถูกเนี่ยผมจะได้ทั้งหมด เก้าร้อยนะก็แสดงว่าผมสามารถทายผิดได้ทั้งหมด เก้าร้อย ครั้ง เพื่อที่ถูกหนึ่งครั้งเนี่ยเพื่อที่จะมันจะมา cover ไอ้ยอดที่เสียไปทั้งหมดเนาะในส่วนของเออสองตัวเนี่ยมันยังไม่ได้แม่นขนาดนะอันนี้ผมอาจจะต้องไป train โมเดลอื่นหรือว่าใช้โมเดลอื่นในการ train นะเพื่อ predict เนาะว่าแบบว่าเลขสองตัวเนี่ยมันจะถูกเยอะหรือน้อยแค่ไหน ทีนี้ผมลองกดเล่นนะอันนี้ก็น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดเรารู้นะว่าเลขไอ้สามตัวเนี่ยเราถูกมีโอกาสถูกบ่อยนะแล้วแล้วก็จริงๆเข้าใจว่ารางวัลสามตัวเนี่ยก็มีหลายรางวัลนะเนี่ยแสดงว่าผมซื้อเพิ่มมาจาก top ยี่สิบอะเป็นห้าสิบตัวนะกำไรผมก็เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบเจ็ดล้านเลย เอ๊ะนี่อันนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ขอว่าให้เป็น case study ศึกษานะเกี่ยวกับเรื่องการเอ่อ risk reward แล้วก็ในส่วนของ money management เนาะส่วนใครที่ยังลงทุนอยู่ในเอ่อสลากกินแบ่งนะฮะหรือว่าใดๆก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับการทำนายตัวเลขนะจริงๆส่วนตัวผมก็มองว่า เราขาดทุนกันตั้งแต่จะลงแล้วนะเพราะว่าทุกคนจะต้องเสียค่าน้ำหรือค่าธรรมเนียมนะให้กับโตนะแล้วก็จริงๆโอกาสที่เราจะได้มันก็น้อยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมี strategy ที่ดีเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะสามารถเพียงพอในการที่จะสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวนะผมไม่มองว่าลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเอ่อกับการพนันใครจะเรียกว่าเป็นการพนันหรือว่าการลงทุนเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าการลงทุนจริงๆมันคือการที่เราสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เงินเราเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืนเนาะจริงๆหลายๆคนก็อาจจะมีวิธีการทำกำไรในแต่ละแต่ละแบบของตัวเองเนาะก็ถ้าเกิดใครมีวิธีไหนน่าสนใจสามารถแชร์กันได้แล้วก็เดี๋ยวผมขอรีวิวแอปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะว่าหลักๆแล้วนะตัวแอปนี้ทำงานยังไงเนาะอืม อย่างแรกนะเราพอเราได้ข้อมูลดิบมาเนี่ยมันก็จะเป็นหวยเอ่อลอตเตอรี่เนาะแต่ละแต่ละงวดซึ่งแต่ละงวดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขสุ่มๆไปเนาะหน้าตาของใน Database เนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นะอันนี้ผมดึงข้อมูลมาจาก GitHub ของเจ้าหนึ่งอะเขาแชร์ข้อมูลไว้ก็เอามาใช้ต่อเลยก็ในด้านในอะฮะก็จะมีเอ่อรางวัลที่หนึ่งเนาะเป็นเลขหกตัวแล้วก็เลขท้ายสองตัวแล้วก็เลขท้ายสามตัวแล้วก็จำนวนรางวัลนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Data จริงๆเนาะแล้วก็เพื่อเอาไปศึกษาต่อเมื่อกี้ ส่วนใหญ่ตัวเลขมันก็จะกระจัดกระจายนะเพราะว่าเราเข้าใจว่าจริงๆมันก็เป็นการสุ่มระดับหนึ่งไอ้เรื่องของการสุ่มเลขออกมาทายผลต่างๆนะในส่วนของตัวโมเดลเนี่ยเราก็มีโมเดลนะไป smooth ให้ เราเนี่ยเข้าใจ pattern หรือว่าพฤติกรรมของมันมากขึ้นนะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปศึกษาต่อได้นะในโค้ดนะโยนใส่ให้ เอ ไอ ก็ได้นะยุคนี้เรามี เอ ไอ ช่วยเหลือนะก็ช่วยได้เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นโมเดลด้านในนะแล้วก็จะมีในส่วนของ Heat Map ที่ผมเล่าให้ปะเล่าไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าก็สามารถดูได้ว่าเลขไหนออกบ่อยนะเลขเจ็ดเก้า แล้วก็แต่ว่าเรื่องหนึ่งนะก็คือผมไม่ได้จัดการ Data เรื่องวันที่มากนะ เพราะว่า เออด้วยที่ว่าผม vibe coding นะแล้วก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งกับมันกับมันมากนะก็อย่างแรกเลยอะผมใส่เงื่อนไขว่าจริงๆเนี่ยตัว วันที่ออกเนี่ยมันจะเป็นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็คือเป็นต้นงวดกับเออกลางงวด กลางเดือนเนาะแต่ว่าในโลกความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลามันชนเสาร์อาทิตย์เนี่ยตัววันมันก็อาจจะมีการขยับไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปดู Data ในอดีตแล้วมันมีแค่หนึ่งกับสิบหกก็ไม่ต้องตกใจ แล้วก็เราใช้วันจริงเนี่ยก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์เลยในการดูว่าระหว่างวันจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยมันมีพฤติกรรมอะไรน่าสนใจไหมแต่อย่างที่บอกนะอันนี้ไม่ได้จัดการเรื่องตอนวันหยุดไปนะ อืม เนี่ยก็เอาตัวเลขมาสุ่มนะแต่ว่าด้วยที่ว่าโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลที่ ค่อนข้างให้น้ำหนักกับงวดล่าสุดหรือว่างวดที่เพิ่งผ่านมานะฮะ มันก็อาจจะ ไม่ได้ work ขนาดนั้นนะเพราะว่าโดยปกติ ถ้าถ้าส่วนตัวผมมองเนี่ยผมอาจจะมองว่าจริงๆแล้วงวดที่งวดที่แล้วกับงวดปัจจุบันที่จะถึงเนี่ยมันควรจะอิสระต่อกันนะหมายถึงว่ามันไม่ควรจะเกี่ยวข้องกันมันก็เป็นแค่การสุ่มของตัวเลขนะแต่ว่าโมเดลนี้ใช้เอ่อตัวเลขอ้างอิงมาจากงวดก่อนหน้าด้วยนะอืมเราก็ใช้ logic ต่างๆเนี่ยมาคำนวณนะแล้วก็จากสกอร์นะแล้วก็มาดูนะว่าเออ ตัวไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกเยอะหรือถูกน้อยนะอืมก็จะได้เป็นตัวสกอร์เมื่อกี้นะ top rank ยี่สิบตัวนะอันนี้ตัวอย่าง เป็นเลขสมมุตินะเลขตัวอย่างขึ้นมาในสไลด์ อ่าก็จะมีบอกแนะนำนะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าลงเออสามารถดูย้อนหลังได้นะว่างวดที่ผ่านมาจริงๆอะมัน มันซื้ออะไรไปบ้างนะแล้วก็ผลตอบแทนเป็นยังไงแล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องของเออ risk management นะการใช้ money management มาช่วยนะก็ยิ่งอย่างที่บอกฮะคือเราเสียให้น้อยนะแต่ว่าเราได้เรา cover ให้มันได้เยอะนะ แล้วก็จะมีเรื่องเนี่ยฮะมีเรื่องของดอดาวนะแล้วก็ win rate นะ โอกาสในการกำไรนะมีเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของการ ชนะติดต่อกันหรือว่าแพ้ติดต่อกันนะ อืมก็จะเป็นตารางสรุปให้นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแกนหลักทั้งหมดนะก็คือจะมีเรื่องของ Data แล้วก็การ train โมเดลต่างๆนะก็มีเรื่อง Money Management นะเพื่อคุมความเสี่ยง ถ้าเกิดใครอยากจะลองเล่นนะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้นะไว้ใต้คลิปนี้นะก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะแล้วถ้าเกิดใครได้รางวัลอะไรยังไงสามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะแล้วก็อย่าลืมนะผมไม่ได้สนับสนุน เรื่องการซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆเรามีตัวเลือกที่ดีกว่านั้นนะในการที่จะไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศหรือใดๆก็ตามนะทองคำ silver อะไรอย่างนี้ได้หมดนะก็สามารถ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะหรือว่าถ้าเกิดใครกำลังสนใจเรื่องพวกนี้สามารถติดตามช่องผมไว้ได้เช่นกัน ผมก็จะมีเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ GitHub นะ ก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดโค้ดทั้งหมดเลย สามารถ Copy แล้วก็โยนไปถาม จี พี ที หรือ Gemini ให้ช่วยสรุปได้นะ แล้วถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้คลิปแรกนะ ก็ต้องบอกก่อนนะ ก็อันนี้เป็นเว็บของผมเองนะ ก็ปัจจุบันเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเว็บบล็อกเนาะ แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆนะเรื่องเกี่ยวกับโลกการเงินการลงทุนหรือว่าการใช้ชีวิตดูแลสุขภาพต่างๆนะสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะ แล้วก็จริงๆแล้วในเว็บเนี่ยก็จะมีในส่วนของ เอ่อ YouTube ต้นทางให้ด้วยเผื่อใครสนใจอยากเข้าไปดูนะ เพราะว่าอันนี้เนื้อหาหลักๆนะก็เอามาจากฝั่งใน YouTube เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากรู้จักผมมากขึ้นนะสามารถกดมาที่ about นะตรงนี้นะก็จะมีเรื่องเล่าของผมนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานให้กับบริษัทเอ่อ Fintech ในไทยนะก็จริงๆส่วนใหญ่จะหนักไปเรื่องของการลงทุนนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับฝั่งของอ่าจะมี bottom liner นะที่ดูเรื่องลงทุน หุ้นต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็น ยู เอส หรือว่าจีนนะแต่ว่าลงทุนเป็นสาย fundamental หุ้นพื้นฐานทั้งหมดนะ Investic นะก็คือเป็น Academy ฮะสอนเขียนโค้ดเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะนะโดยใช้ Python เป็นหลักนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อ Analytics Studio นะก็อันนี้เราจะทำเป็นเว็บแอปนะฮะก็คล้ายๆแบบที่ผมทำเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเจาะไปที่เรากลุ่มเทรดเดอร์นักลงทุนนะใครที่อยากได้ tool นะก็สามารถไปติดตามกันได้นะหรือว่าฝั่ง Investic Lab ของเรานะอันนี้เรามีเป็นทีมงานหลังบ้านนะก็คือ Research กลยุทธ์นะเพื่อส่งต่อให้กับเราเอ่อสถาบันนะที่อยากได้กลยุทธ์เข้าไปพัฒนากองทุนของตัวเองนะหรือว่าฝั่งชีวิตติด เอ ไอ นะการปรับประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในชีวิตประจำวันของเรานะหรือว่าส่วนของ Software House นะซินไมก็ถ้าเกิดใครอยากพัฒนาซอฟต์แวร์นะสามารถติดต่อเข้ามาคุยได้เช่นกันนะหรือว่าในส่วนของ Marketing เองนะ Tech Solution ต่างๆนะแล้วก็ Data ในตลาดทุนเรานะเราเล่นมาเยอะมากๆอะตอนนี้เราขยับไปดูฝั่ง Astro แล้วนะก็คือดูทั้งดวงดาวจักรวาลเลยนะว่า ดาวแต่ละดวงเคลื่อนที่กันเนี่ยมี correlation กับพฤติกรรมของคนหรือว่าราคาสินทรัพย์ยังไงบ้างนะก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะแล้วก็ปัจจุบันผมเป็นเอ่อ เอฟ เอ อิสระนะให้กับ หลาย ๆ ที่เลย partner ส่วนใหญ่ที่ผม co ด้วยนะก็จะมีเออถ้าอย่างฝั่งลงทุนกองทุนรวมทั่วไปนะก็จะเป็นเอ่อ FINNOMENA นะแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งคริปโตเองนะก็มี Merkle Capital นะแล้วก็ส่วนของฝั่งเอ่อป้องกันความเสี่ยงนะก็จะเป็นในส่วนของ Allianz อยุธยานะแล้วก็จะมีทีมแผน Consult นะก็จะมาช่วยเอ่อเพื่อนพี่ๆในทีมเนี่ยก็จะมาช่วยผมเนี่ยช่วยดูแลลูกค้านะถ้าเกิดผมติดหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถปรึกษาเขาได้นะเพราะทีมเราเนี่ยก็มีกันหลายคนนะแล้วก็แต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญในการดูแลไม่เหมือนกันนะบางคนถนัดเป็นส่วนบุคคลนะบางคนเป็นขนาดองค์กรนะเพราะฉะนั้นทีมงานเราเนี่ยก็จะมีหลายพี่ๆหลายๆคนที่เก่งนะพร้อมที่จะคอยแนะนำให้กับลูกค้าเอ่อคนในทีมได้เช่นกันนะอืมแล้วก็ถ้าเกิด ใครฮะอยากสอบถามเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะสามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้นะแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ ไลน์ ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน YouTube แล้วก็ Facebook Page นะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ